แห่งในตำบล จะช่วยกันสร้างนกเครือข่ายมหาวิทยาลัยชีวิต สร้างความสุขและผูกมิตร มหาลัยชีวิต เพื่อปวงชนกันละคิด ให้มหาลัยชีวิตก้าวหน้า ตลอดหมู่มวลประชา
ที่จุดลงทะเบียนบริเวณ ชั้นล่างของฝั่งหอสมุดนะครับ
ไม่รับ แต่ตรงนี้อยากทำแน่นอนแหละ
ชั้นล่างของหอสมุดนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับให้ไปลงทะเบียนบริเวณชั้นล่างของฝั่งหอสมุดนะครับ
นาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ให้คนเป็นคน มหาลัยชีวิต กินดีอยู่ดี ต้องคู่กัน
คุณลุงประยงรณรงค์
ชาย
ปราชญ์ชาวบ้านรางวัลแม็กไซไซ
ขยับรถของท่านโดยด่วนครับ
สาขาผู้นำการพัฒนาชุมชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
แจ้งประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าครับให้ไปที่เต็นท์
และ
บริเวณหน้าห้องสมุดครับเนื่องจากไม่มีกระแสไฟฟ้าในเวลานี้
ท่าน กำอดีตกำนันรัตนาสารคุณ นักประสานเครือข่ายสตรีนักพัฒนาจาก
แจ้งเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้าครับไปที่บริเวณ
จังหวัดอำนาจเจริญ นอกจาก
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานนี้ซึ่งได้ทราบว่า เป็นผู้แทนจากองค์กรต่างๆมากมาย เอ่ยชื่อไปเท่าไหร่ก็คงจะไม่ครบถ้วนนะฮะ อาจารย์เสรีได้พูดถึง
แจ้งช่างไฟของเต็นท์กระเบื้องครับ
ปณิธานและเป้าหมายของสถาบันนี้
ให้ไปที่ หอสมุดในเวลานี้ด่วน
เราต้องการจะสร้างคน
ค่ะ
นะฮะ
แจ้งช่างไฟ
ผมขอเน้นคำว่าเราจะสร้างคน